สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณหยุดแสมแพรม ความดีไม่มีวันตาย ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อย่าหาว่าน้าสอน รอบพิเศษ เสนอตอน จำศีลเอาหน้า ภาวนาโกหก เปิดโปงสันดาน จำเลย เมื่อก่อนไม่มีหรอก สวดมนต์ ฟังจากปาก น้าแต่
สวดมนต์ทำวัดนี่ก็นั่งขัดสมาธิไม่ใช่นั่งพับเพียบนั่งท่าเทพธิดาเทพบุตรไม่ได้นั่งท่านั้นนั่งขัดสมาธิสวดมนต์ทำวัด ต่อหน้าศาลพระพรหมก็ว่าไปอันนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าผมก็บ่ได้ว่าดอก เอ้าผมถามหน่อยเถอะว่า นี่ถ้าเกิดว่าไม่ไลฟ์สดนี่ทำวัดไม่ได้กันหรือยังไง ถ้าไม่ไลฟ์สดทำวัดไม่ได้เลยหรือ นี่ถ้าทำความดีต้องไลฟ์สดให้คนอื่นเห็น ว่าตัวเองทำความดีนี่ความดีโดยบริสุทธิ์ใจหรือว่าความดีจอมปลอม เห็นสวดมนต์กันโอ้โห ยังกระนกแก้วนกขุนทองอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธโอ้โหสวดแข่งกัน ระหว่างพ่อตากับลูกเขย โพดโพดบักแตงบักกูดบักเบือบักหน้าบักข้าวสมโอบักโม่แตงกูละเงินไหล อีหลีแต่ก่อนเคยนี่แต่ก่อนเคยสวดมนต์ไหมไม่ ตาชาเนี่ยแต่ก่อนอยู่กับตาอยู่กับยายสมควรเนี่ยสวดมนต์ทำไมบ่บ่เงื้อปัญญาสั้นบ่เลยไม่ได้สวดมนต์ทำอะไรปัญญาสั้นเนี่ย ลูกเขยล่ะแต่ก่อนสวดมนต์ทำอะไรบ่ แต่ทุกวันนี้ต้องสวดมนต์ทำวัดเพราะอะไรก็ต้องสวดมนต์ทำวัดเรียกเรตติ้งความน่าสงสารใช่ไหมล่ะช่วงนี้ก็ทัวร์ลงหน่อยมีรถบัสลงหน่อยมีฮอลงหน่อยมีโดรนลงนิดๆหน่อยๆช่วงนี้ก็เรียกเรตติ้งความน่าสงสารมีอะไรที่น่าสงสารกระทำไปเลย สวดมนต์เด้อพี่น้องเด้อสวดมนต์ทำวัดห่มขาว ขันทั่วลงดูเขาดูเขากับกวนหัว เอ้านี่เขาเรียกว่าอะไรผมบอกได้เลยอย่าแสดงพฤติกรรมผักชีโรยหน้า นี่คือพฤติกรรมผักชีโรยหน้า ใช่ไหมล่ะ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า สวด3 วัน หรือ3 วันนะแต่แถวบ้าน3 วันก็เผาเลย อย่านะ บ้านนะ นะแต่ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้คนใจบาป สวดให้ตายห่า ก็ล้างบาปกรรม ที่มึงทำไว้ไม่ได้หรอก พ่อมึงน่ะ สติสติ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยค่ะ ไม่มีฝาบ้าน บุญไม่มา ตอนนี้มีฝาบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเพียบ ฮ่าฮ่าฮ่า พอๆกันทั้งพ่อตาและลูกเขย ทำอะไรก็ไร้สด ใครจะไปรู้ดี เท่าบักแต่ ฮ่าฮ่าฮ่า นะแต่ซีดีเมื่อไหร่จะเอามาเปิด สักที ผมรอจะเป็นปีแล้วนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าของแท้แน่นอน เลยงานนี้ แต่รู้จริง รู้ลึก เชื่อเขาเถอะ อุ๊ยอุ๊ย น้ารู้หมดเลยอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า น้าขุดเข้าไป น้า ชอบเพราะคนนี้ รู้ไตจำเลยหมดแล้ว จัดไปครับน้า สุดยอดเลยน้องแต่ จัดไปจัดไป นี่คือความจริง เปิดโปงให้ชาวโลกได้รับรู้ ไม่รู้เป็นอะไร ช่วงนี้ ชอบแต่แต้จัง เอาแต่ความจริงมาพูดนะแต่ อีหลีเนาะ ตอนแรกเขาไม่รู้จักนิสัยมันหรอกว่ามันเป็นคนยังไง แต่ตอนนี้ทุกคนก็คงน่าจะรู้มันบ้างนะ ขำดีเนาะ ตลกจะตายห่า สุดยอดนะแต่ทำถูกแล้ว สุดยอดจริงๆ งานนี้ ยกโป้ให้เลยครับ ดูหน้าก็รู้ค่ะ คนปฏิบัติธรรม หน้าตาต้องอิ่มบุญกัน การพูดจาไม่แบบนี้ ไม่ใช่ หน้าอมทุกข์แบบนี้ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เต็มที่ไปเลยครับแต่ อย่าให้คนชั่วต้องลอยนวลอยู่ในสังคม วันนี้พูดได้ดีมาก น้องแต่แต่ เห็นด้วยอย่างยิ่ง ยิ่งกว่านาธานร้อยเท่า จัดหนักไปเลย แต่แต่ เดี๋ยวมันก็หนีความผิดนะ เหลือว่ามันจะฆ่าตัวตาย เพราะว่ามันเหลือใจให้แต่แต่ เงินเงินเงินเท่านั้นสำหรับไอ้บุคคลคนนี้ ตอนนี้ป่วย หน้าเปลี่ยนนะ ผมยาวแก้มตอบเลย ดูออกเลยว่าเครียด แต่แต่กลับมาทางเราดีใจจัง เอาให้มันไม่มีที่ยืน ในสังคมเลยนะ แต่แต่ แมนแมนนะ แต่แต่ เขาเอิ้นสร้างภาพ ดูนะแต่แต่ ยิ้มไปหัวเราะไป แต่แต่ น่ารัก ตลกขำมากๆ แต่เป็นพระเอกล่ะงานนี้ จิ้งจกเปลี่ยนสี นารีเปลี่ยนไป แล้วจะแปลกอะไร นะแต่จะเปลี่ยนข้าง ฮ่าฮ่าฮ่า ตรงๆเลยนะ สวดมนต์ถือศีลแปดถ้ายึดถือปฏิบัติจริง ทำไมพูดความจริงไม่ต้องเหมือนกันทุกครั้ง ขัดศีลห้า ข้อสี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่พูดให้ตนดูดี สร้างจินตนาการในรูปแบบของตนให้หลงเชื่อ คำพูดพฤติกรรม ต้องเป็นจริงด้วย คนมันรู้จักศีลแต่ ไม่มีศีล ภาพลวงตาชัดๆศีลข้อสี่ขาดแต่คำพูดคำแรกแล้วค่ะ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือคุณชัญญาได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC แม่ของน้องชมพู่โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไม่ว่าจะปั่นกระแสแบบไหน ปั่นแล้วปั่นอีก หลายๆเรื่อง ไม่ได้ผล ก็หาเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆ จริงๆไม่ได้มีผลต่อรูปคดีเลย เพียงแค่หวังผลให้ FC คิดน้อย ยังหลงเชื่อในข้อมูลผิดๆและหวังยอดวิว สร้างรายได้ให้แก่ตนเองเท่านั้นเอง ไม่ได้รักและเชิดชูใครหรอก กระแสปั่นล่าสุดตาชอเป็นสายลับผบ.ตร.ให้เงินแม่น้องชมพู่1 ล้านบาท ในกระสอบข้าว ที่นำมาให้แม่น้อง มีสอดไส้ ไปออกรถใหม่ ให้น้องสาวคนเล็ก น้าชายเอารถเก่า ไปเทิร์นซื้อคันใหม่ แม่น้องชมพู่ไปซื้อลอตเตอรี่ที่คนอื่น ถูกรางวัล มาเป็นของตัวเอง แฮชแท็ก เป้าหมายเพื่อจะชี้นำสังคมว่า ลุงป้าไม่ได้ฆ่าน้อง โยนบาปให้คนอื่น และยังหมิ่นตำรวจอีกด้วย บาปกรรมซ้ำซ้อน ใครปั่นเรื่องแบบนี้ได้ แล้วยังมีคนเชื่อสงสัยจัง กินข้าวหรือวัชพืชชนิดไหนกัน ฟังอะไรก็ได้แต่คิดหน่อยก็ดี